เมื่อไรเธอจะกลับมา เมื่อไรนะ ฉันจะได้เจอ สวัสดี ช่วงบ่ายๆนะคะทุกคน บ่ายโมงกว่าๆอ่ะ พักหายใจหายคอกันซะก่อน โอ้ยแล้วเด็กๆจะมานั่งใกล้อะไร จะมาเข้ามาสิงหมามีอยู่แล้วนี่ นั่งดีๆ sit <laughs> สองตัวเนี่ย มีบุญ โอเค อยู่โอเค กาแฟ กาแฟกินไม่ได้ กินไม่ได้ ไม่ต้องเสนอหน้า ไม่ต้อง ดื่มลาเต้เย็นนะคะ หลบไปกินข้าวข้างใน แล้วก็มากินกาแฟข้างนอก <laughs> นั่งอยู่แถวนี้ไม่ได้ไอเด็กพวกนี้แย่งกินหมด หมาเนาะเขาก็ไม่ได้มีความเกรงอกเกรงใจอะไรเราเนาะ <laughs> เขาก็ไม่ภาษีภาษา มันก็จะกินอยู่ตลอด เราก็สปอยค่ะ เวลาเรากินเราก็ชอบแบบ เวลาเข้ามาขอแล้วก็ฟีดเข้าไปด้วยนะ เราก็เลยแบบ ตัวเองแล้วกินไม่อิ่มไม่พอ อ่านี่กำลังทำงานฝีมืออยู่นะคะ พักก่อนแล้วกัน ปวดต้นแขนข้างนี้ เมื่อวานนี้ก็ลืมกินยาคลายกล้ามเนื้อ ก็จะกินไดโคลฟีแนกก็ลืม มันนอนผิดท่าเนาะ หมอน หมอนก็สำคัญคุณผู้ชม หมอนมันต่ำนอนรู้สึกไม่สบายก็เลยเอาแขนเนี่ยไปหนุนหนุนหัวอย่างนี้เวลานอนอ่ะดูสิ เอ่อ ความอนาถา จริงๆหมอนดีๆก็มีอยู่นะ ก็เพิ่งคิดได้ก็ไปเปลี่ยนเอาหมอนใบใหม่ มีความสูงมีความนุ่ม อ่ะ ก็ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้เอาหนุนแขนแล้ว แต่ทีนี้มันยังปวดๆอยู่เลย สองสามวันมาแล้วสงสัยจะยกหิ้วถังน้ำห้าลิตรน่ะ แขนข้างขวามันถนัดก็เลยใช้แขนข้างเนี้ยรดน้ำผักอ่ะ แล้วก็เวลายกเจ้ามีบุญเนี่ย วันละเกือบสิบรอบนะ ยกเข้ายกออกจากกล่องเลยนะ อุ้มเขาอ่ะ ตัวเขาหนักไงเจ้ามีบุญน่าจะเกือบสิบโลได้ละ เพราะว่ากินแล้วก็ <laughs> ไม่ค่อยได้ออกกำลัง <laughs> ขาหลังพิการ ออกแรงน้อยก็เลย ตัวหนัก อันนี้กำลังทำงานฝีมืองาน ที่แขวนกระถางนะ เป็นเชือกแขวนกระถาง มีออเดอร์จากลูกค้านะคะ หกอันยังไม่เสร็จเลย คุณพ่อบ้านออเดอร์มา <laughs> พ่อบ้านดิฉันเอง <laughs> จะให้ฟรีก็กระไรอยู่ <laughs> เขา เขาอุตส่าห์จะสนับสนุน <laughs> งานใน handmade ของเรา อันนี้เป็นเชือกไนล่อนนะคะ เชือกไนล่อนประมาณสี่มิล อันนี้เป็นเชือกไนล่อนนะเขาสั่งเขาบอกว่าเอาสั้นกับยาวนะ สั้นก็จะประมาณนี้ เขาจะไป hang ไปแขวนตรงเอ่อ เอาโรงครัวเอาดองเขาอะ โซนบาร์บีคิวอะ เอานี่สามอันเอาสั้นยาวสั้นยาวว่างั้น แล้วก็เอายาวนี่ก็คือเป็นเชือกป่าน อันนี้จะยาวกว่าสองฟุตหกสิบเซนอันนี้ประมาณแปดสิบเซน ก็มันจะใช้เชือกเชือกเยอะกว่านะคะเชือกป่านนี่แพงคุณผู้ชมนี่เชือกกระสอบป่านนี่นะเราไปซื้อเขาจำได้ซื้อมา นานแล้วล่ะล็อตนี้ ตกเม็ดหนึ่งอ่ะห้าบาทเม็ดละห้าบาทมันก็คิดดูว่าอันนี้เราใช้ตั้ง ใช้ตั้งหลายเม็ดอ่ะเนี่ย สี่เส้นยี่สิบกว่าบาทละค่าเชือกนะยังไม่รวม ฝีมือนะคะก็ เอาหยวนๆคร่าวๆเลยแล้วกันถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คือสองเส้นร้อยหนึ่งเดี๋ยวจะแขวนให้ดูนะแต่ถ้าเป็นเชือกอันนี้นะสั้นยาวก็แล้วแต่แต่ยาวก็ไม่เกินแปดสิบ แปดสิบเซนนะคะ ถ้าสั้นก็ประมาณหกสิบเซนนี่กำลังดีเนี่ย สองฟุต อันเนี้ยสี่เส้นร้อยก็คือเชือกมันจะถูกกว่าคิดอะไรซีเรียสอะไรมากมายนะ
ก็ไม่ได้
<laughs> ถ้าถ้าใครสนใจก็นะแต่จริงๆก็ไม่ไม่ค่อยได้มีเวลาทำต้องทำกลางคืนมีบุญเธอเป็นอะไร เป็นอะไรลูก ฮะ หงุดหงิดอะไร เป็นอะไรลูก แล้วถอดทำไมแพมเพิร์สอ่ะโอ้ย เหนื่อยใจกับเจ้ามีบุญอย่าถอดอย่าถอดแพมเพิร์สนะลูกเดี๋ยวมันฉี่เรี่ยราดนะ นะมามีขอร้องมามีขอร้องใส่เข้าไปก่อนนะลูกนะ good boy อ่ะขออนุญาตนะคุณผู้ชมขอ โอ้ย วุ่นวาย เจ้า เจ้าหมูเนี่ยมันหมูหรือหมาเนี่ยอืม ทักทายคุณผู้ชมหน่อยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าโอ้โอ้มาอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละไม่ต้องออกไป ไม่ต้องออกไปไม่ต้องออกไป มามีจะทำงาน เออนั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่แล้วเธอหงุดหงิดอะไรอ๋อเธอหงุดหงิดอะไร เออมีแค่สองขาก็ใช้สองขาลูก สบายจะตาย <laughs> ไม่ต้องวิ่ง เหมือนตัวอื่นเขา อืม มามีมามีหยอกนะมามีไม่ได้บูลลี่นะลูกนะโอเค good boy มันจะ ไหมเออหมุนได้อ่ะทำวิดีโอก็หมุนได้มีบุญมีบุญ you say hello to people มีบุญครับ มีบุญเอ้ยเนี่ยค่ะให้เขาอยู่ใน ซอกหลืบ แคบๆนั่นเพราะว่าถ้าออกมาก็เพ่นพ่าน วุ่นวายเราก็ต้องวิ่งไปตามเก็บมา วิ่งเร็วกว่าเจ้าโทนี่ทอมมี่นะเห็นมีสองขาแบบนี้นะ จ้าเดี๋ยวเอาหายเดี๋ยวเอาหายอาติม อ่ะ แม่บ้านก็ดินหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปเตรียมดินให้เขามีบุญมีบุญไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแป๊บเดียวมามีทำคลิปแป๊บเดียว ไม่ได้อะไรเลยคลิปนี้ สาระหาไม่ได้แล้ววุ่นวายนี่มีบุญ มันกาแฟกินไม่ได้เดี๋ยวนอนตาไม่หลับ วุ่นวาย เดี๋ยวกินขนมเลยเอาขนมไม่กิน กาแฟสดลาเต้ชงเองนะคะ ได้ถูกปากตัวเองเนาะประหยัดด้วย <laughs> คุณพ่อบ้านซื้อเครื่องชงกาแฟมาให้เราต้องใช้ให้คุ้มอุตส่าห์ว่าไม่ต้องซื้อมาอีกแล้วฉันจะชงหม้อโมค่า สูงสุดสุสามัญเครื่องตั้งหลายหมื่นนะก็เจ๊งไปแล้วสมัยเปิดคาเฟ่ หลังบ้านนะ ทีนี้ก็ตั้งใจว่าจะไม่ซื้อเครื่องชงกาแฟอีกแล้วถ้าซื้อก็เป็นมินิมอลเล็กๆอ่ะสองพันบาท ใช้ตั้งหลายปีนะสี่ห้าปีเพิ่งเจ๊งไปน่ะแล้วก็ชงแค่วันละ สองสามแก้วเนาะชงกินเองในบ้านนะนะ ปรากฏว่า ไปซื้อมาเซอร์ไพรส์ดิฉันซื้อมาเพื่อน เครื่องมือสองเพื่อนเขาเพิ่งใช้ไม่กี่ครั้ง เออเพื่อนอยากขายหล่อนก็เลยได้ซื้อมาแล้วทำทีว่ามันเซอร์ไพรส์เรานะ <laughs> ก็เลยแบบโอ้ยฉันบอกก็ถามฉันหรือยังว่าฉันอยากได้ไหมอ่ะถ้าถามแล้วจะเรียกว่าเซอร์ไพรส์เหรอเขาก็ว่าอย่างนี้นะ เออมันก็ถูกหลักการของเขาโทนี่แล้วเธอมาเสนอหน้าอะไรนี่เห็นขนมไม่ได้เลย sit sit นั่งลงก่อนโอ้วุ่นวายคุณผู้ชมเดี๋ยวเจ้าทอมมี่เห็นก็ วิ่งมาเสนอหน้าแล้วเนี่ยเห็นของกินไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวมีแชร์อยู่มีแชร์อยู่นั่งลงนั่งลง sit sit วุ่นวายเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีแชร์อยู่โอเค โทนี่เอออย่าเข้ามาใกล้ นั่งดีๆลูกนั่งดีๆมันจะขี่คอมามีอยู่แล้วเนี่ย เออนี่แหละก็จะทำให้คุณพ่อบ้านนะคะก็ <laughs> จะคิดให้หล่อนถูกๆนะอันนี้ทั้งรวมกระถางเนี่ยกระถางก็สิบห้าบาทแล้วเนี่ย เอ่อปลูกต้นไม้ให้พร้อมใส่ดินใส่อะไรให้พร้อมนะพร้อมแขวนนี่นะ คิด หกสิบบาทของหล่อนนี่ อันนี้ราคาคนไทยนะนี่ขายให้ฝรั่ง แล้วก็ถ้าเป็นเชือกป่านนี่ก็เป็นแปดสิบเพราะว่าเชือกป่านนี่มันมันจะแพงต้นทุนเชือกมันจะแพงกว่า เห็นไหมเขาก็อุตส่าห์สนับสนุนเรา ผสมคือกาวค่ะผสมคือกาวนั่นแหละ อันบ่เป็นหยังเออบ่เป็นหยังบ่มีก็อย่าเพิ่งผสมบ่ต้องก็ได้ อยู่หลังบ้านพุ่น เออติมบ่ต้องผสมก็ได้ ก็จะทำให้เสร็จได้สองอัน สั้นยาวสั้นยาวเอาสั้นสามยาวสี่ นี่ก็เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวคุณผู้ชม สมัยไป อังกฤษไปเยี่ยมบ้านเขานะ ฉันก็แทนที่จะมีของฝากของอะไรเขานะฉันก็ไม่ได้มีอะไรไปฝากเขาเนาะก็เลยแบบเห็นเขารวมญาติกันนะก็เลยนั่งเนี่ย กำไลข้อมือเอาเชือกถักนะเป็น bracelet ก็คือกำไลข้อมือถักจากเชือกแต่ว่ามันจะคล้ายๆอย่างนี้แต่ว่าเป็นลูกปัดแต่ใหญ่กว่านี้นะ ถักให้พวกฝรั่งนะใจกันใหญ่นะเออเล็กๆน้อยๆอันนี้ฉันทำเองนะมันไม่ได้มีมูลค่าอะไรมากมายนะแต่ว่าฉันก็ตั้งใจให้เธออย่างนี้อู้เธอทำเองเหรอเธอทำตอนไหน
เขาก็ชอบ
<laughs> อะไรนั่งถักเส้นละสิบห้านาที ให้เขาญาติเขาสามสี่คนก็ ฝรั่งชอบนะงาน handmade แบบนี้ สอง สาม สี่ ห้า ไปเมืองนอกถ้าไปอังกฤษนะไม่มีอะไรทำก็เนี่ยจะนั่งถักฆ่าเวลาแล้วก็ไปฝาก <laughs> ญาติคุณพ่อบ้านเขาเป็นเจ้าของร้านเสริมสวย อันนี้ฉันก็ขายถูกๆนะราคาคนไทยดูสิอันนี้ขายเขาแค่ปอนด์เดียวกำไลข้อมือก็มีลูกปัดมีอะไรอีกนะต้นทุนก็หลายสิ่งหลายอย่างอยู่นะ เราลืมว่าขายฝรั่งเนาะอ่าสร้อยคอเป็นสร้อยคอก็ขายแค่ ปอนด์ครึ่งว่าเดี๋ยวคราวนี้จะขายกำไลข้อมือสองปอนด์แล้วก็สร้อยคอนะ สี่ปอนด์ฝรั่งอ่ะเขาค่าเงินเขาสูงกว่าเราอยู่แล้วงาน handmade พวกนี้มันก็หายากไง โทนี่ โทนี่แล้วมานั่งตักมามิทำไมเนี่ยลูกมิจะทำงานไม่ได้ให้มานั่งนะไม่ได้วันนี้ไม่ได้มานั่งคุยเสียเวลาเฉยๆนะมิจะทำงานไปด้วยนะไอ้ลูก อ๋อ อ่า ก็ต้องใช้อีกสองเส้นโอ้ผมจะไม่ทำ อะไรต่อแล้วคุณผู้ชมที่มานอนตักไอ้โทนี่นะ สองตัวนี้เขาจะเหมือนว่าเด็กเด็กขาดความอบอุ่นนะคะเวลาเราเก็บเข้ามาเลี้ยงเนี่ยเก็บมาจากถังขยะด้วยนะ เขาก็จะ ชอบมาคลอเคลีย มีบุญครับลูกเดี๋ยวไม่ให้โอ้ยเจ็บแขน เดี๋ยวกินนี่เสร็จแล้วจะรีบกินยาคลายกล้ามเนื้อ มันคือทำงานไม่ได้หยุดได้หย่อนนะมันก็เลยแบบ ปวดต้นแขน มันคุ้มไม่ขนาดอักเสบนะแต่มันก็มันเคล็ดนะนะ มันเคล็ดมันมันผิดท่าแล้วมันก็ออกแรงเยอะ อย่าเอาหัวมาบังอย่าเอาหัวมาบังตรงนี้อ่ะอยู่เฮีย โอเคโอเค เนี่ยเวลากินนี่ก็ชอบมาแย่ง อืม ตัวนี้ มามี่ยังไม่ให้มามี่ยังไม่อนุญาตเลย sit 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 เริ่มแล้วเริ่มลามปามแล้ว sit นั่งก่อนไม่ให้แย่งห้ามแย่งในมือ อ่ะ อืม You want come here? อืม ผลิตโดย อินโดนีเซีย ขนมขนมหลายๆอย่างนำเข้าจากมาเลเซียอินโดนีเซียนะ ขนมอันนี้ก็อร่อยนะถูกดีสิบเออห้าบาทเองสองชิ้น มันก็มีหลายรสอยู่นะรสแครกเกอร์ธรรมดาที่จะซื้อมาเลี้ยงหมาเลี้ยงลิงอ่ะมันก็จะเป็นแบบเนยน้ำตาลแต่อันนี้มันจะมีช็อกโกแลตสอดไส้ สองชิ้นห้าบาท ก็ไม่ได้หวานมากมายนะโอเคอยู่อันนี้ก็จะกรอบๆขนมต้นทุนต่ำ <laughs> แต่ว่า มีคุณค่าอาหาร ทำจากข้าวบาเล่เนาะไอ้แครกเกอร์เนี่ยแล้วก็สอดไส้ช็อกโกแลต อืม ตอนแรกนึกว่านำเข้าจากอังกฤษ เอา โอ้คุณผู้ชมจะได้ล่ำลาแล้วค่ะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวก็เดี๋ยวค่อย กลับมาจะเจอกันใหม่แล้วกันนะคะ ไอ้เจ้า พวกนี้วุ่นวายอยู่ เนาะ โอ้ยเจ้านี่ยิ่ง สู้ชีวิตในการกินมากแต่ละวี่แต่ละวัน พอแล้วให้มามี่กินหน่อยพอ อืม มันจะนั่งทำงาน เชือกแขวนกระถาง ตามออเดอร์ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะขอบคุณที่ติดตามนะคะวันนี้ก็วันลุ้นโชคเนาะจริงๆเข้าใจว่าลอตเตอรี่ออกเมื่อวานนี้ แต่วันนี้ก็ได้ลุ้นต่อนะซื้อไว้สองใบในแอปเป๋าตังค์ เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่บ๊ายบาย